เนี่ยพระกุเก่า นะครับพระกุเก่า เนื้อชินตะกั่วใช่ไหมเห็นไหม เนี่ยธรรมชาติ ของใหม่ทำได้ไหม เพื่อนๆดูดิ ของใหม่ทำได้ไหม นะ นี่ นะ เนี่ยพระกุเก่าโบราณอย่างเงี้ยนับวันมันหายากนะครับแล้วก็คนที่เขาดูเนี่ยดูไม่เป็นกันเยอะ นะครับพอดูไม่เป็นเนี่ยเขาก็ ไม่เล่น แต่ความจริงแล้วพวกนี้เนี่ยทรงคุณค่ามากเลย นับวันหายากเพราะว่าอายุเกิน100 ปีอ่ะไม่ต่ำกว่า 400-500 ปีอ่ะนะครับเท่าที่ประวัติเขาบอกมาเขาฟังเฉยๆนะว่า เป็นพระขึ้นกุท้ายย่านจังหวัดชัยนาท เนี่ย ธรรมชาติแบบนี้นี่คือธรรมชาติของพระเนื้อชินใช่ไหมพระชินเงิน เนี่ยมันมีระเบิดออกไปอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นเนื้อใน นะจัดว่าเป็นอะไรที่ดูง่าย สบายตา นะครับ เห็นไหม เนี่ยนี่ก็เป็นตำนานหาไม่ได้แล้วนะครับ